แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่น หก รอง สี่ ครับผม ตัวเน้น หกหนึ่ง กับ สี่สอง นะครับ เด่น หก รอง สี่ เน้น หกหนึ่ง กับ สี่สอง รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ ยี่สิบหก ครับผม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น หก ครับผม เด่น หก รองเป็น สี่ นะครับ เด่น หก รอง สี่ ครับผม เด่น สาม ตัวครับผม เด่น สาม ตัววันนี้นะครับผม หก หก หนึ่ง ครับ ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผม ห้า สี่ สองครับผม เด่นสามตัวหก หก หนึ่งนะครับผมแล้วก็รองสามตัวห้า สี่ สองครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาสามตัวครับผมอ่าเราก็จะเอาสามตัวนะครับผมสามตัวเด่นครับผมหก หก หนึ่งครับแล้วก็สามตัวรองนะครับผมห้า สี่ สองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นหกครับผมเด่นหกเด่นสามตัวหก หก หนึ่งนะครับก็จะตัดสองตัวเด่นได้หก หนึ่งครับผม หก สองครับ เด่นหกรองสี่นะครับผมเด่นรองรวมกันหก สี่ครับผม หก สองนี่เราก็จะแปลงมาจากหก หกนะครับผมหก สองตัวครับ รองสี่ครับผมรองสี่รองสามตัวห้า สี่ สองนะครับผม รองสี่รองสามตัวห้า สี่ สองครับก็จะตัดสองตัวรองได้สี่ สองครับผม สี่ สองก็จะแปลงเป็นสี่ สี่ด้วยนะครับผมสี่ สองตัวครับ แล้วก็สุดท้ายเลย สี่ ห้าครับผม ตัวกันนะครับผมวันนี้ชุดเด่นตัดเสร็จหมดแล้วก็จะไม่เหลือตัวกันนะครับผมก็จะเหลือแค่ตัวกันจากชุดรองครับผมห้า สองนะครับผม ตัวกันจากชุดรองห้า สองนะครับ ห้า สองเราก็จะแปลงเป็นห้า ห้าด้วยนะครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นหกรองสี่ครับผม เด่นสามตัวหก หก หนึ่งรองสามตัวห้า สี่ สองครับผม เด่นหกรองสี่นะครับเด่นสามตัวหก หก หนึ่งรองสามตัวห้า สี่ สองครับผม เด่นสองตัวครับผมหกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกหก รองสองตัวสี่สอง สี่สี่ สี่ห้าตัวกันเป็นห้าสองกับห้าห้าครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับหกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกหก รองสองตัวสี่สอง สี่สี่ สี่ห้าตัวกันเป็นห้าสองกับห้าห้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นหกรองสี่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นหกรองสี่ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หกหนึ่งครับผม หกหนึ่งกับสี่สองนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่หกหนึ่งกับสี่สองครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ